สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมี บอนสีนะคะเจ็ดสายพันธุ์นะคะ มาอัปเดตราคาล่าสุดให้ฟังกันเลยนะคะ ก็มาที่ต้นแรกนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นสอพินยานะคะ ฟอร์มกอของเขาเนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะคะ อ่าอันนี้นะคะบีไปที่ งาน ไม้ด่างโคราชนะคะที่เซ็นทรัลนะคะ แล้วพอดีไปเจอร้านพี่คนนี้เนาะ ร้านเจ้านายนะคะ เขาเลี้ยงเนี่ยเลี้ยงฟอร์มกอได้สวยมากนะคะ จะเห็นได้ว่าสอพิญญาเนี่ยใบเขาจะเป็นสีแดงสดนะคะ มันจะออกเหลื่อมๆเลี่ยมๆนิดนึงนะคะทุกคน เวลาแตกใบใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงนะคะ ขอบใบเขาจะสีเขียวแบบนี้นะคะ ราคานะคะกระถางนี้นะคะไซส์นี้นะคะอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ หกพันห้าร้อย บาทนะคะทุกคนกระถางนี้นะคะ ก็เป็นราคาที่บีว่า ก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่า ดูไซส์กระถางเขาด้วยนะทุกคน ไซส์กระถางนะคะ อันนี้ราคาไม่มีหลอกลวงนะทุกคน ราคาตามป้ายเลยนะคะ หกพันห้าร้อย บาทนะคะ ไซส์นี้เนาะ ก็ถ้าใครนะคะมีไซส์เล็กนะคะที่สามารถหาซื้อเก็บไว้ได้เนี่ยก็รีบซื้อมาเก็บไว้กันนะคะทุกคน เลี้ยงในฟอร์มกอใหญ่ๆอย่างนี้เลย ราคา หกพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่าเรามาดูต้นที่สองกันบ้างนะคะ และนี่ก็คือหนุมานอมพลับพลานะคะ หนุมานอมพลับพลานะคะ ใบเขานะคะจะเป็นออกสีชมพูแบบนี้นะคะ ขอบใบจะเป็นสีเขียวนะคะ เขาเป็นบอนกัดสีนะคะ เห็นไหมคะ เส้นกระดูกใบนะคะ ก็จะเป็นสีออกชมพูแดงๆแบบนี้นะคะ พอกัดสีแล้วเนี่ยเขาจะเป็นพื้นใบสีขาวเนาะ ขอบใบเนี่ยค่อนข้างพลิ้วพอสมควรเลยนะคะ เรามาดูที่ราคากระถางนี้กันบ้างนะคะ ราคากระถางนี้นะคะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ มีประมาณเจ็ดใบนะคะ กระถางนี้นะคะ ราคานะคะ ฟังกันอีกครั้งนะคะ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ซึ่ง หนุมานอมพระพาเนี่ยบีบอกตรงๆนะคะ ว่าต้นนี้นะคะ เป็นต้นแรกนะคะ ที่บีเพิ่งได้เห็นนะคะ เพิ่งได้เห็นของจริงอ่ะวันนี้เลย ต้นนี้เป็นต้นแรกเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันนะคะ และนี่ก็คือสีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์นะคะ ต้นนี้นะคะ ใบเขาสวยมากเลยอะทุกคน หูใบของเขาเห็นไหมคะ เขากางออกเหมือนปีกนกเลยอะ เหมือนปีกนกปีกนางฟ้าทุกคนสวยมากๆนะคะ อ่ะทีนี้ใบนะคะเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ ขอบใบเขาจะไม่ออกสีเขียวนะคะ ทุกคน ขอบใบเขาจะไม่ออกสีเขียวเนาะ เขาจะออกเป็นสีออกเหมือนแบบ อันนี้ดูแบบตามหน้างานเลยนะคะ ออกเหมือนอมม่วงๆไหม ออกเป็นสีออกทึบๆ อมม่วงๆอ่ะทุกคน เนี่ยบีชอบมากเลยสีบุรีรัมย์ คือบอนสีบางอย่างอ่ะบีบอกตรงๆวันเพิ่งได้เห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ อ่าเรามาดูราคาบ้างนะคะ ราคาสีบุรีรัมย์กระถางนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ ห้าพัน บาทถ้วนนะคะ กระถางนี้นะคะ ถ้ามีเงินก็อยากจะสอยนะทุกคน <laughs> ใครหาได้นะคะ รีบหามาเก็บสะสมกันนะคะ ต่อมานะคะ เป็นพระนครนะคะ พระนครนะคะ เขาจะเหมือนกับนางไหมเลยนะคะ ถ้ามองเผินๆเนี่ยเหมือนกับนางไหม ตอนแรกบีก็คิดว่าเป็นนางไหมนะคะ แต่ถามเจ้าของร้านแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ อันนี้เป็นพระนครนะคะ พระนครนะคะ สองใบนี้นะคะ ราคากระถางนี้นะคะ มีอยู่สองใบนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน กระถางนี้นะคะ อยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ ทรงใบเขานะคะ เขาจะมีลักษณะที่กลมกว่านางไหมนะคะ นางไหมเนี่ย ใบเขาจะเรียวยาวกว่านะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมา วี เอส ให้ดูระหว่างพระนครกับนางไหมนะคะทุกคน อ่ะ กระถางนี้นะคะ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ อยากจะบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่บีอยากได้เกือบทุกกระถางเลย ทุกกระถางเลย อ่ะ มาดูต้นต่อมานะคะ ยอดฮิตเลย ชายชลนะคะ ชายชลกระถางนี้นะคะ มีอยู่ห้าใบนะคะ มีอยู่ห้าใบนะคะ กระถางนี้สวย สวยมากๆเลยนะคะ กระถางนี้นะคะ เรามาดูราคากันบ้างนะคะ ราคาอยู่ที่ห้าใบนี้นะคะ อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่า ราคานะคะ หกพันห้าร้อย บาทค่ะทุกคน ฟังไม่ผิดค่ะ เป็นไงคะกะราคา ทุกคนคิดว่าราคาลงแล้วหรือยังเอ่ย แต่สำหรับบีมีว่ายังไปดาวอยู่นะ <laughs> ยังไปดาวอยู่นะคะ แต่สีเขาสดนะคะ กระถางนี้นะคะ สีเขาสด สีเขาสวยเลยทีเดียวเนาะ รู้สึกว่าไซส์เล็กเนี่ยกระถางแบบเล็กจิ๋วเลยนะทุกคนไซส์ baby เลยอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาท หรือใครใครอยากรู้นะคะ ลองไปชมคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่ว่าชมงานไม้ด่างโคราชนะคะ จะอัปเดตราคาทั้งไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่เลยนะคะ มาที่ต้นต่อมา อันนี้ก็คือ หงเหินค่ะทุกคน หงเหินกระถางเนี้ย กระถางใหญ่มาก แล้วพี่เขาบอกว่ากระถางเนี้ยนะคะ พี่เขาไม่ส่งนะคะ ใครอยากได้ต้องมารับเอง ตอนแรกที่เห็นเนี่ยคือคิดว่าของปลอมด้วยซ้ำทุกคน ใบใหญ่มาก ใหญ่แบบ ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าเราอีกอะทุกคน ใหญ่กว่าหน้าเราอีก แล้วทุกคนดูสีดูใบของเขานะคะ ดูสีดูใบนะคะ อันนี้เป็นไซส์ตั้งแม่นะคะ เป็นไซส์ตั้งแม่นะคะ กระถางนี้ได้ไปเนี่ยแยกได้อีกหลายต้นเลย กระถางนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกระถางนะคะ ที่บอกเลยว่าถ้ามีเงินเนี่ยอยากคว้าไว้มาก ลองมาฟังราคาของเขากันนะคะ ราคากระถางนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าพัน บาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ บีว่ากระถางเนี่ยคุ้มมากๆนะคะสำหรับ ห้าพัน บาท เพราะว่าอย่างอย่างที่บอกว่าไซส์เนี้ยมันเป็นไซส์ตั้งแม่ แล้วเราสามารถเอาไปแยกได้อีก แยกได้อีกหลายต้นเลยอะทุกคน คือดูแล้วว่าถ้ามีเงินอะอยากได้ต้นนี้มาก แล้วทุกคนดูใบดูการกัดสีดูขนาดของใบนะคะ สมบูรณ์แบบพอสมควรนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะ หงเหินนะคะในราคา ห้าพัน บาทนะคะ มาถึงต้นสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็คือนางไหมนะคะ เห็นไหมคะ บอกแล้วว่านางไหมเนี่ยนะคะ เขามีความคล้ายกับพระนครมากๆเลยนะคะ กระถางนี้นะคะทุกคน เรามาฟังราคากันบ้างนะคะ กระถางนี้นะคะ สองใบนะคะ ก็ต้นเนี่ยสูงพอสมควรนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ อ่า ราคาถือว่าดีนะคะทุกคน ราคาถือว่าดีพอสมควรเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ อ่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ มาอัปเดตนะคะ ราคาบอนสีนะคะ ล่าสุดกันนะคะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า นะคะ ตุลาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทุกท่าน ก็ราคานะคะ มันก็มีขึ้นมีลงนะคะ ตามกระแสไปเรื่อยเนาะ ก็ยังไงนะคะ ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บีด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ จะมาพบกับอะไรก็อย่าลืม